สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำ App Animal Sound นะคะ เราก็ไปที่ Start New Project กันเลยนะคะ ตั้งชื่อโปรเจกต์นะคะ เข้าไปที่โปรเจกต์ของเราเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนสกรีน เปลี่ยนชื่อสกรีนเป็นชื่อโปรเจกต์ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่ Align Horizontal นะคะ เปลี่ยนเป็น Center นะคะ จะทำให้มันกึ่งกลางตลอดนะคะ แล้วก็จะไปที่ Layout ค่ะ ลาก Horizontal มานะคะ กลับไปที่ User Interface นะคะ Use Interface ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ลาก Label เข้ามาในช่องนะคะ เปลี่ยนชื่อ Label ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่สับสน เป็น Animal Sound นะคะ แล้วก็มาตั้งค่า Label กันดู ขนาดไซส์ 20 นะคะ เปลี่ยนข้อความในช่องนี้เป็น Animal Sound ค่ะ เราสามารถตกแต่ง Background Color ได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าเลือกเป็นสีดำค่ะ แล้วก็จะมาเลือก Text Color นะคะ ข้อความสีนะคะ ฟ้าเลือกสีชมพูพิงค์นะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะกลับไปที่ Layout เหมือนเดิมนะคะ ลาก Horizontal มานะคะ แล้วก็กลับไปที่ User Interface นะคะ ลาก Button เข้ามาไว้ใน Horizontal นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้กด เราจึงต้องใช้ปุ่ม Button นะคะ เปลี่ยนชื่อค่ะ เปลี่ยนชื่อ Component Button 1 เป็นแมวค่ะ Button 2 นะคะ หมาค่ะ ตั้งค่าปุ่มนะคะ ตั้งค่าคุณสมบัติของแมวก่อนนะคะ เราก็จะไป Height ความสูงนะคะ 300 พิกเซลค่ะ ความกว้างอยู่ที่ 180 ค่ะ ลบข้อความในช่องออกนะคะ แล้วเราก็เลือก Image นะคะ อัปโหลดรูปน้องแมวนะคะ แล้วก็จะไปตั้งค่าที่ กลุ่มน้องหมา เหมือนกันค่ะ ไปที่ความสูง 300 นะคะ 300 พิกเซลค่ะ ความกว้าง 180 ค่ะ ลบ ข้อความในช่อง text ออกนะคะ Image นะคะ อัปโหลดไฟล์ รูปน้องหมาที่เราได้เตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไป ที่ Media ค่ะ ลากซาวมาใส่3ตัวค่ะ แล้วก็ไปที่เซนเซอร์ค่ะ เอาอันนี้มาใส่ค่ะ มา rename เปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ ซาว1เป็นเสียงแมวค่ะ ซาว2นะคะ เป็นเสียงน้องหมาค่ะ ซาว3นะคะ เป็นเสียงขำค่ะ เราก็จะไปเสียงน้องแมวนะคะ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เสียงน้องแมวค่ะ เสียงน้องหมานะคะ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เป็นเสียงน้องหมา เสียงขำค่ะ คิดว่า แอปนี้เด็กๆน่าจะชอบนะคะ เราสามารถทำให้เด็กๆเอาไว้เล่นได้นะคะ เราก็จะไปเขียน บล็อกกันเลยค่ะ บล็อกควบคุมนะคะ เริ่มที่เสียง เริ่มที่น้องแมวก่อนนะคะ คลิกที่น้องแมวแล้วจะมีเสียงแมว ไปที่ Sound Cat นะคะ เสียงแมว กด play เมื่อคลิก รูปแมวก็จะมีเสียงแมวนะคะ แล้วก็จะไปที่ น้องหมานะคะ เลือก Event Click นะคะ แล้วก็จะไปที่เสียงน้องหมา Play เราก็จะไปตั้งค่า การสั่นสะเทือน Shake เราเลือก Event Shake นะคะ Shake เขย่า ไปที่เสียงขำนะคะ เมื่อเราเขย่า จะเกิดเสียงขำ ค่ะ ขำแล้วก็สั่น ถ้าตั้งค่าเป็น 500 นะคะ เพราะว่ามันกำลังดี millisec ตีหน่วยเป็น millisec นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปที่ Build เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไป Add Preview QR Code นะคะ เราสามารถสแกน QR Code ลง ในมือถือของเราได้เลยค่ะ และไฟล์ก็จะอยู่ในมือถือของเราเลย ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ